สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูทอสอีกแล้วนะครับ เป็น EP ที่ 29 แล้วนะครับ ที่ช่อง desci นี้ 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 แล้วก็นี้วันนี้นะครับครูทอสก็จะมาทำการทดลองเรื่องการแพร่ของสาร ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าการแพร่ของสารเป็นอย่างไร แต่ว่าตอนนี้นะครับเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยไป
Okay.
น้ำร้อนกับน้ำเย็นอย่างละ1แก้ว ปากกาเมจิก3สี3แท่ง เราไปทำการทดลองกันเลยครับไป
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องถอดไส้ปากกาเมจิกออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เตรียมน้ำร้อนกับน้ำเย็นมาตั้งเตรียมไว้แบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะหยดสารลงไปที่น้ำเย็นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปผลการทดลองนะครับ เรามารู้จักเกี่ยวกับการแพร่ก่อนนะครับ การแพร่คือการเคลื่อนที่ของสารละลายที่มีความเข้มข้นสูง
Okay.
ไปยังสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำเพื่อปรับบริเวณความเข้มข้นของทั้งสองบริเวณให้เท่ากัน เรียกว่าการสมดุลของการแพร่ เราก็จะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับ แก้วที่ใส่น้ำร้อนจะมีการกระจายตัวของสีได้ดีกว่าแก้วที่ใส่น้ำเย็น เพราะว่าโมเลกุลของน้ำร้อนจะกระจายตัวได้ดีกว่าแก้วที่ใส่น้ำเย็น โอเคครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Yes.